วิธีการล็อกอินและผูกบัญชีเกม Gundam G Generation Eternal นะครับผม เอาวิธีการล็อกอินก่อน เข้าเมนู Data หน้าเกมครับ มุมบนซ้าย กดเข้าไปลิงก์ ปึ๊บขึ้นมา มันจะขึ้นแถบเมนูแล้วก็ล็อกอินอีเมล เข้าไปเลยครับ ต้องปิดหน่อย ต้องปิดหน่อย เดี๋ยวโดนแฮ็กรหัส ไป กดไป แล้วมันก็จะรีเซ็ต ก็รอสักครู่ ไป กดไปครับ อันนี้คือ ไอ ดี เก่าของเรานะ รอโหลดก่อน สักพัก เซซินา เอฟ ซี เอ ไปครับ เอาละ เข้ามาแล้ว cancel ไป เข้าไปที่แท็บเมนูล่างมุมขวาสุด เพื่อที่จะผูกบัญชี ต้องมาผูกบัญชีก่อนนะ ถึงจะล็อกอินได้ เข้าไปในลิงก์ Data เห็นไหม ลิงก์ Data ซ้ายมือ ลิงก์ Data กดเข้าไป จะเข้าไปในลิงก์ อันนี้คือจะผูกบัญชีนะ ต้องผูกบัญชีก่อนถึงจะล็อกอินได้ ครับ ก็ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านไป ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปหน้าแรก ไปล็อกอินได้เลยครับผมจบ โอเค ไม่งงนะ งงก็คอมเมนต์มาได้ บ๊ายบาย ไปละ